หากแม่นว่าได้ย้อนเวลาคืนใด เริ่มต้นใหม่ได้แก้ไขในเรื่องเก่า ความผิดพลาดมันคงบ่เกิดกับโตเฮา คำที่คนเว้าว่าฮู้จั่งซี้คงบ่ได้ว่า แต่เวลานั้นละนะคือความจริง มวลสรรพสิ่งบ่อาจสิย้อนคืนใด พิจารณาแล้วให้เห็นหูให้เตือนใจ โลกนี้บ่มีภัยบ่ผิดพลั้งแต่เกิดมา สุริยาเทิงฟ้าตะเว้นแจ้งส่องทางย่างแยงให้เห็นส่องปองไป คิดนำแต่ความเก่าแล้วมือใดเจ้าสิเติบใหญ่ ปล่อยวางสร้างมันไปอย่าแบกไว้ในความคิด คำว่าชีวิตบ่แม่นว่าเกิดมาดนไป ถ้าคิดได้มือใดจังมีความหมายขึ้นมา คำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณค่าเฮียนหูจากปัญหาเอาปัญญามาแก้ไข จังเอิ้นคนใดศาสตร์หนึ่ง